เออ
เอาเลยเหรอ
เออ
สวัสดีจ้ะก็ไม่รู้จะโมอะไรนะ
มีคนฝันใช่ไหม
โอ้บ้านโนนแดงเนาะคนอยู่คนละบ้าน
แนวทาง เนี่ย
บอกเพิ่นมาซื้อลอตเตอรี่ติ
แนวทางไง
บ่เขาอยู่บ้านโนนแดงจักโลแม่น6-7 โลบ่
อ๋อ
แต่ไหนคือเมื่อฝันเห็นบ้านหลังนู้นบ้าน กันอยู่ตั้งไกลกันนะ เขาขี่รถมาถามบ้านเลขที่ว่าบ้านเลขที่อะไรวะ บ้านผมเนาะ
เขาดูคลิปลุงป๋องเยอะหรือเปล่า
ไม่เขาบอกว่าคนเต็มบ้านเลยนะเต็มบ้านเลย
ครับ
บ้านเต็มบ้านเลยทีนี้ปกติถ้าเป็นผมแปลให้ FC อ่ะเห็นไหมงวด51อ่ะ FC ก็โทรมาถามลุงป๋องหนูฝันบอกว่า บ้านหนูคนมาเต็มบ้านเลยถามแกบอกว่า บ้านเลขที่เท่าไหร่ บ้านเลขที่51ผมก็บอกว่าจัดหนักไปเลยแกได้300งวดนั้น <laughs> นี่ก็น่า
มันจะ อาถรรพ์15ไหม
ฮะ ถ้าก็หมู่15ถ้ามา51ก็ไม่น่าเกลียดนะ
มีแนวไหม
มา51ก็ไม่น่าเกลียดหมู่15
อยู่ในตรีมหมดเลย
โอ้โหบ้านเลขที่เนาะคุมไม่หมดแล้ว15
ดูดูดู
อันนี้คือออเดิร์ฟให้ดูเฉยๆนะเพราะว่านี่คือไม่รู้หรอกไม่เกี่ยวหรอกอันนี้เป็นบ้านเลขที่ โชว์ที่ไร FC ขอทุกที
อากาศมันร้อน
ลุงป๋องใบหนึ่ง นี่อันนี้
อากาศมันร้อนบ่
อากาศมันร้อน ในบ้านเลขที่
<laughs>
อากาศร้อน
วิบวับวิบวับไม่เป็นไรคือเราแบ่งปันอยู่แล้ว
อันนี้บ้านเลขที่ ถ้าถามว่า ถ้าลักษณะการฝันว่าคนภาษาลาวเขินคนชุ่มหลาย คนชุ่มหลายแล้วก็ถ้าภาษาไทยก็คนมา
แล้วที่เขามานี่เขามายังไง
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาถามคุ้มนั่นแหละคุ้มใกล้ๆบ้านก็ว่าบ้านเลขที่
เท่าไหร่
เท่าไหร่บ้านเลขที่5354
แล้วก็เล่าความฝันให้ฟัง
เราเล่าความฝันให้ฟังว่าฝันว่าคนมาเต็มบ้านเนี่ยปกตินี่แทบจะ 100% นะเนี่ย
เหมือนตอนนั้นระเบิดลง จำได้ไหม
อันนี้ นี่ 100% นะนี่
<laughs> ตอนนั้นก็คือระเบิดลงที่แผง
ถามว่าน่าจะเต็มๆนะงานนี้ มาเลยคือไม่ คือจะเท่านี้จะมองแค่2ประเด็นว่า ไม่งั้นหวยจะเข้า หวยเราจะเข้าไม่งั้นก็ออกบ้านเลขที่ 2 ประเด็น
แต่ยังไม่รู้ว่าระบุ จะมากลุ่มไหนใช่ไหม
แต่มามันก็หวยเราอาจจะเข้าหรือบ้านเลขที่หรืออายุผม ก็เทียบเคียงอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้แต่ถามว่าคนมาเยอะวันนี้ปกติผมเล็งไปที่บ้านเลขที่ มโหฬารแบบนี้นะเลขคนจะถูกเลขเยอะ เกี่ยวกับบ้านผมอ่ะ นี่แหละที่จะตามที่ผมจับเส้นมาตลอดอยู่ประมาณนี้ ทิ้ง
บ้านเลขที่อะไร
5354
อ๋อ
ไปจัดตัวนี้จัดได้เลยจัดได้เลยมีลอตเตอรี่ก็รีบซื้อไว้เลย
ไม่เสียหายเพราะมันมีลุ้นหลายรางวัล
น่า มีหลายรางวัล แล้วก็เคยแม่นอยู่ปกติไม่ออกนานแล้วนะเลขตัวนี้นานแล้วผมเคยถูก3ตัวอยู่
เลขอะไร
354 453เนี่ยเคยถูก3ตัวนะ ถูกด้วยตรงเป๊ะเลยด้วยวันนี้ถ้ามาออก354หรือ453ก็โอเคไป ได้เงินทำบ้านใหม่ <laughs>
อืม
จัก 3-4 บาทใหญ่ๆหน่อยเนาะ ถ้า 3-4 บาทใหญ่ๆหน่อย ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ว่าแล้วไป
อืม
น่าจะเสร็จ ก็น่าจะเฮงอยู่นะเพราะว่ามันเขม็นตาซ้ายไม่หยุดนะมัน
แล้วแปลความฝันได้ยังไงเขาฝันว่าเห็นแบบคนเต็มบ้านอะไรอย่างนี้เลย
คือ ผม 100% เลย ถ้าลักษณะคนมาเต็มบ้านนี่บ้านหลังไหนที่คนเข้าไปเต็มบ้าน 100% ออกไม่พลาด เลขไม่กระดิกด้วย
อืม
ถึงจะจัดหนักได้
ขี่รถขี่เรือ
10 กีบก็ว่าไป
5 บาท 10 บาท
<laughs> ตามเขา งั้นเลขบนเราก็มาส่องเอาแบบตื้นๆก่อนวันนี้ลองส่องคือส่องหลายๆอย่างเนาะ นี่เราดูลักษณะการเดินของเขามาที่แรกที่เรางวดที่แล้วเราก็มา9 9 9 0 2 9 0 0 9 0 0แล้ว 900 แล้วมาตกเข้า3ก็ออก38นี่ดูเลข3มันจะพ่วงกันมาอย่าเป็นทอดเป็นทอดมาเลยไหมนี่
อืม อืมแล้วมันมาตกนี่
มาตกที่2
เบิ้ล
3 3 2ทีนี้เรามาดู03ตั้งจากข้างล่างขึ้นไป เลยผมกลัวจุดนี้น่าจะมีศูนย์ของรางวัลที่1อาจจะมีศูนย์อยู่บริเวณนี้ แล้วก็900ปั๊บ ก็3ปั๊บ3ปั๊บ2ปั๊บตก2ปั๊บก็เป็นกรอบมหัศจรรย์กรอบหน้าตื้นเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมลบออกแล้ว
ได้ครับ
ผมลบออกแล้ว พอ3ปั๊บ เอ้ผมกลัวจะมาย้อนใกล้ๆเห็นไหมนี่
อืม
เห็นไหมย้อนใกล้ๆเลยเลข5นี่หลัก10ปั๊บ
55เลยเหรอ
หลักหน่วยปั๊บเราจะดูหลักหน่วยเขาเดินมาเนี่ย
54
3 8 2หลักหน่วยเห็นไหม
อ่า
นี่3 8 2ปั๊บเรามาดูใกล้ๆนี่3 8 2ปั๊บตบออกซ้ายขวานี่คือเลข4ทำไมว่าตัวนี้ผมมองตั้งแต่2งวดแล้วผมยังไม่พูด ก็นี่นะน่าสนนะจุดนี้น่าสน นะครับตัวนี้น่าสนมากเลย
จุดไข่ปลาเนี่ย
นะครับจุดนี้นะไข่ปลาตัวนี้น่าสน
<laughs> ไข่ปลาทาง
อาจจะหน้าตื้นมานะครับตรงนี้อาจจะหน้าตื้นมา ถามว่าเกี่ยวพันอะไรบ้านเลขที่ผมนะ5354นะ เข้าล็อกเลย3 5 4 4 5 3
เออ ผมเรียน53ตัวเลย
5 5 4ก็ได้
56 6ด้วยนะ
5 5 6ก็ได้เห็นไหมก็อยู่โซนเดียวกันหมด
อันตรายมากกว่านี้
นี่นะครับคือถือว่ามันก็มองมาก็เห็นกันเลยว่าเอ๊ะแปลกๆทะแม่งทะแม่งตรงนี้ ก็ถ้าว่า56มันก็อยู่ในกรอบ
ใช้ลมนะ
นะถ้า
อ่า
56ก็อยู่ในกรอบ แสนหลัก8 ก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็อันนี้นะเลข3นะเลข 3
ก็ลองไปคิดพิจารณาดู
กรอบนี้น่าสนอยู่ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ
แค่นี้แหละ
คือก็อาจจะเกี่ยวกับคน บ้านอยู่ไกลกันประมาณสัก7 โลฝันว่าบ้านผมนี่คนมาเยอะมาก
กรอบเนี่ยผมบอกนะเกิดขึ้นจากความฝัน
ความฝันด้วย
เรื่องโชคเสี่ยงโชคแล้วมันตีมารวมตรงนี้นี่คือกรอบมา
นั่นมารวมโอ้มันได้8 หลักแสนด้วยมารวมด้วยโอ้งั้นก็
นี่กรอบนี้คือกรอบที่สุด รวมทุกอย่างไว้นี่
บนล่างตัวเดียวกันหรือเปล่าของงานนี้
<laughs> แปลกนะผมบอกแล้วกรอบเนี่ยมันเป็นกรอบรวมเลยนะ
บนล่างตัวเดียวกันหรือเปล่าโอ้ตัวนี้ไม่ชัดเดี๋ยวแป๊บถือไว้ก่อน โอ้ไหนแล้ว เดี๋ยวนะครับบางคนอาจจะมองไม่ชัดเดี๋ยวขอเวลา ปรับภูมิทัศน์นิดหน่อย
เดี๋ยวตอบก่อนก็ได้ลุง
แบบสดๆเลยนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเลขอะไรตรงนี้ มองไม่ออกเลยนะตรงนี้ ต้องเขียนใหม่ เดี๋ยวปรับภูมิทัศน์แป๊บเดียว ให้แป๊บเดียวโอเคนะสีแดงอ่ะ
โยกโยก
เดี๋ยวแป๊บเดียวอันนี้สดๆนะมัน แต้มสดๆ
อุ้ยกรอบนี้
แบบสดๆนะครับนี่
คือเป็นกรอบรวม
โอ้รวมทั้ง556ได้656 354 453 253 254ได้หมดเลยนะครับ
6 5 4 5
โอ้โหรวมอยู่กรอบเดียวนะครับ
3 5
ได้น่าสนน่าสน กรอบหน้าตื้นนะจ๊ะหน้าตื้นหน้าตื้นตื้นมากเลย
ตื้นตื้น
ตื้น
สั้นสั้น <laughs> ถ้ามารางวัลที่หนึ่งทำไง
น้ำตื้น รางวัลที่หนึ่งก็น่าจะเป็น
แล้วลอง
อะไรนะ เดารางวัลที่หนึ่งถูกหรือเปล่า
เดา กรอบนี้ให้สองรอบดูรอบที่สองมันจะเป็นยังไงบ้าง เดาแบบมีหลักการนะ
อันนี้มั่วให้ดูนะเฉยๆมุมมองอันนี้คือเลขบนนะนี่จุดนี้อาจจะพ่วงล่างก็ได้
ก็เหมือนงวดที่แล้วก็จะมีบนพ่วงล่าง มันฟุกอ่ะ
แต่ที่ถามว่าทำไมต้องมาแนะนำตรงนี้เพราะว่ามันขีดเส้นเราคิดว่ามันจะหมดนะเราขีดเส้น
มันไม่หมดเนี่ย
แต่ทีนี้เรามาดูตัวโยงเขาอะ9ยังถ้าเกิด9มา0 0ของ รางวัลที่1จะเป็นหลักหมื่น แล้วก็ย้อน0มาอีกปั๊บมาเข้า3มาตบ2ปั๊บ มาตบ2แล้วก็จะย้อนกลับมา5 5คือหลัก10ปั๊บ จะเกิดอะไรขึ้นอยู่ตรงนี้นะอาจจะพ่วงบนพ่วงล่างอยู่ตรงนี้
2 4
ได้ อาจจะพ่วงออก 5 4 แล้วออก6
2 3 2
5เรื่อยมีข้อมูลจะชี้ให้ดูแล้ว ก็ผมนั่งมองมานี้เห็นผมก็จะพูดให้ฟังแบบนี้ถูกไม่ถูกคือไม่รู้นำเสนออย่างเดียว
ครับ แต่อันนี้มันเป็นจุดศูนย์รวมที่แบบ
ไม่รู้คือโม้ให้ฟังเฉยๆ ให้ไปคิด
ให้ไปคิดเอา
คือลักษณะผมเป็นคนขี้โม้
ครับ
คนไหนเขาเรียกอะไรจอมแฉเรื่องหวยอยู่แล้ว ถูกไม่ถูกไม่รู้นะแฉอย่างเดียว
คู่กันแหละ คู่กันเลยออกเสียงอาจจะรำคาญใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะ
เออ ใครหมั่นไส้ก็ไม่ต้องดู ใครชอบก็มาดูผมโม้ไป
ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามกันตลอดแล้วกัน
ถือว่ามันก็โอเคนะ
ใครที่ชอบลุงโมนะ ก็ติดตามกันตลอดอยู่แล้วล่ะเนาะ
อืม
เอาละก็ขอขอบคุณครับผม